สวัสดีครับท่านผู้ชม นี้ช่างหนวด Hand made นะครับ จะพาท่านผู้ชมมา เปลี่ยนคอท่อเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวบังลมนะครับ อยู่ในช่วงปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบเอ็ด โดยประมาณนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ตัวนี้เขาต้องการจะเปลี่ยน คอท่อ นะครับ เป็น คอท่อแบบซิ่งๆนะครับ แล้วก็สามารถใส่ท่อซิ่งได้ แล้วก็ ถ้า เราเบื่อท่อซิ่งนะครับ ใบนี้เราก็เอาท่อเดิมติดรถแบบนี้มาใส่ก็ได้ในคอเดียวกันนะครับ โดยที่คุณเปลี่ยนแค่ปลายอย่างเดียว เรามาดูวิธีการกันครับว่า จะเป็นเรื่องยากหรือเรื่องง่ายในการเปลี่ยนนะครับ พอดีลูกค้าก็เดินทางมาจากบ้านแพ้วนะครับ ได้มาให้ช่างหนวดได้ลองทำให้ เดี๋ยวผมจะ ทำขั้นตอนต่อไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมลองสตาร์ทให้ ท่านผู้ชมได้ได้ ฟังกันก่อนนะครับว่า ท่อเดิม เสียงประมาณไหน ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นเสียงท่อเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคาบูลูกค้าเปลือยคาบูมาด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกจะลูกโตนะครับ น่าจะเข้าโรงเรียนได้แล้ว เรื่องเดียวกันหรือเปล่า ก็คือเดี๋ยวผมจะทำขั้นตอนก็คือเดี๋ยวจะ ตัดคอท่อส่วนนี้ออกนะครับ เอาคอเดิมเอาคอท่อเดิมออก แล้วเดี๋ยวเราจะใส่คอใหม่เข้าไปด้วยกันนะครับ ครับผมได้ทำการถอดท่อออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการตัด ที่บริเวณนี้นะครับ เอาคอท่อเดิมออก นะครับ มันจะมีรอยเชื่อมอยู่ในจุดนี้นะครับ คือถ้าตัดตรงนี้ ถ้าตัดถ้าถ้าตัดในในก่อนก่อนถึงแนวเชื่อมก็คือตัดตัดแล้วเหลือแนวเชื่อมไว้เนี่ย ตัวไส้ในท่อนี้เนี้ยมันก็จะอยู่ปกติจะไม่หลุดนะครับ แต่ในกรณีนี้ลูกค้าต้องการที่จะให้ผมตัดแล้วเอาไส้ ออกมาทะลวงเพื่อให้มันโล่งเพื่อที่จะกำจัดเอาขจัดเอาเขม่าออกอ่ะ ผมก็จะต้องตัด แนวเชื่อมทิ้ง นะครับคือคือแนวเชื่อมตรงนี้เราจะไม่เอาไว้ เดี๋ยวผมจะทำการตัดตรงนั้นออกเพื่อที่จะดึงไส้ออกมาด้วยเลยครับ ท่านผู้ชมครับ นี่พอออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขม่า ที่อยู่ด้านในนี่ ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะ ทำการเนี่ยทะลวงให้รูมันใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนะครับเนื่องจากว่ารถเขา ลงลูกโตมานะครับ แล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยมันยังติดอยู่ ผมต้องตัดตรงปลายนี้ออก นะครับ เพราะตัวไส้ข้างในจะมีไส้เล็กอีกอีกท่อนหนึ่งเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออกมันถึงจะหลุดออกจากกันนะครับเพราะท่อนนี้เราจะไม่ได้ใช้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจริงๆของมันเนี่ยทั้งตัวเลยที่ เราจะต้องทำกันต่อเนี่ย เป็นแบบไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตทำความสะอาดตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ ผมได้ตัดออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะผมผมตัดใน ตรงนี้มันต่อกันที่ที่เขาเชื่อมมา ผมต้องตัดในส่วนนี้ออก นะครับพอตัดออก มันก็จะหลุดออกจากในท่อนนี้นะครับ ของเดิมก็จะสวมไว้แบบนี้ เพราะตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน แล้วเดี๋ยว พอ รูนี้เดี๋ยวผมจะทะลวงให้ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ ผมได้ทำการ ทะลวง รูแล้วนะครับ ผมใช้ดอก หกจุดห้า พอดีผมมีดอกไซส์นี้อยู่ ผมก็ทะลวงรู อันนี้เป็นท่อเอ่อไส้เดิมนะครับ ไส้เดิมๆนะครับผมทะลวงแค่นี้ ก็ให้มันเปิดโล่งอีกนิดนึงนะครับ แล้วไส้ อ๋อท่านผู้ชมผมลืมบอกไปท่อตัวนี้เป็นท่อเดิมนะครับท่อเดิมๆมา ผมไม่ได้ผ่าข้างในนะครับผมไม่ได้ผ่าอะไรออกเลยผมแค่ทะลวงไส้แค่นี้นะครับ แล้ว ขั้นตอนต่อไปผมก็จะสวมเข้าที่เดิมนะครับ เข้ายากนิดนึงนะครับ ต้องหาขยับมุมนะครับ อันนี้เราก็ ให้มันเข้ารอยเดิมที่ที่เราตัดนะครับ ถ้าไม่เข้ารอยเดิมเดี๋ยวเวลาหมุนไปมุมมันอาจจะ ตัวตัวขอบนี้อาจจะเหลื่อมกันอยู่นะครับ อันนี้ผมให้มันเข้ารอยเดิม มุมก็จะ ขอบเนี่ยมันก็จะพอดีกัน นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วขั้นตอนต่อไป ผมจะเชื่อมขอบนี้ให้มัน ให้มันอยู่ก่อนนะครับ แล้วตัวนี้เป็นปลอกที่ผมเตรียมมา เดี๋ยวเราจะสวมมันเข้าไปทางนี้แล้วเราก็จะจะเชื่อมบริเวณนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูทีละขั้นตอนนะครับก็คือ ผมจะเชื่อมที่ขอบนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการแท็กให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเชื่อมผมจะเติม เชื่อมแบบเติมลวดนะครับเพื่อ แนวเชื่อมตรงนี้มันจะได้เกิดความแข็งแรงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราเชื่อมแบบเติมเติมลวดเพื่อให้เนื้อตรงนี้มันหนา แนวเชื่อมจะได้แข็งแรงไส้จะได้ไม่หลุดครับ โอเคครับเดี๋ยว เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับผม ได้เชื่อมตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่คอท่อเตรียมไว้ แล้วลองเอาแล้วลองเอาท่อมาเทียบนะครับเสร็จแล้วตัวปลอกตัวนี้เราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเชื่อมต่อ นะครับเดี๋ยวจะต้องสวมเข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อ ตัวคอท่อตัวนี้นะครับเรา เวลาเราใส่น็อตแล้วเราอยากพึ่งไข่แน่น เรา ต้องให้มันให้ตัวขยับได้นะก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอเราเซตได้ตำแหน่งได้ที่แล้ว เราก็ค่อยไขให้แน่นแล้วก็ ใส่ปลอกแล้วก็เชื่อมตัวนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะถอด ท่อนปลายนี้ออก แล้วก็ จะลองใส่นะดูนะครับ ส่วน ส่วนปลายตัวนี้ ผมยังไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องทำการตัดให้มันสั้นกว่าฝ่าฝ่าเดิมก็ ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ ไม่น่าจะมีผลต่อการใช้งาน นะครับเดี๋ยวผมตัดไส้นี้ออกก่อนเพราะมันยาวเกินเกินความจำเป็นครับครับผมตัดไส้ออกไปประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณช่วงประมาณครึ่งหนึ่งของปลอกของปลอกตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็กะประมาณเอา นะครับ เพราะมันยาวเกินความจำเป็นตัดออกไปคงไม่น่ามีผลกับการใช้งานนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการประกอบนะครับก็คือ เราต้องใส่ปลอกนี้เข้าไปก่อนนะครับ ปลอกตัวนี้ ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ ใส่ปลาย นะครับ แล้วเราก็เซตตำแหน่งให้มันได้นะครับกับ กับที่เราจะเชื่อมปลอก หลังจากนั้นแล้ว เราก็แท็ก นะครับพอเราได้ตำแหน่งที่ต้องการจะเชื่อมเราก็ก็แท็กให้มันอยู่ให้มันแข็งแรง แท็กเอาไว้ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ ไขน็อต นะครับน็อตตรงคอ แล้วก็ตรงปลายนะครับไขให้แน่น แล้วถึงจะทำการเชื่อม เชื่อมในตำแหน่งในในส่วนที่เราเชื่อมได้บนรถก่อน หลังจากนั้นเราก็ต้องถอดออกมา เชื่อมข้างนอกต่อนะครับ ผมได้เซตแนวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ทำการแท็ก พอผมแท็กได้ที่ได้ตำแหน่งตามที่เราต้องการในในจุดนี้แล้วเนี่ย ผมก็ได้ไขคอท่อแล้วก็ไขช่วงช่วงด้านปลายเนี่ยน็อตที่ยึดท่อทั้งหมดเนี่ยผมไขให้แน่น นะครับแล้วหลังจากขั้นตอนต่อจากนี้ไปก็คือเราทำการเชื่อมแล้ว ผมจะเชื่อมในในจุดที่ผมเชื่อมได้ ให้ให้ได้มากที่สุดในตอนที่ยังอยู่บนรถ ที่อยู่กับตัวรถแบบนี้นะครับเพราะว่าในด้านด้านล่างหรือด้านหลังทางทางเนี้ย ในในจุดเนี้ยเราไม่สามารถเชื่อมได้ก็ต้องถอดท่อออกมาเชื่อมข้างนอกเพราะฉะนั้นน่ะตอนที่อยู่กับตัวรถเนี่ยเราควรจะเชื่อมให้ได้ แนวเชื่อมได้มากที่สุดนะครับ เพราะมันจะเป็นการยึดปลายท่อเอาไว้ หากว่าเราเชื่อมไว้น้อยเกินไปหรือเราแท็กแค่นี้แล้วเราออกมาเชื่อมข้างนอกเนี่ย มันจะทำให้ตัวท่อตัวนี้มันหนี ตัวท่อตรงนี้มันอาจจะโดนความร้อนดึงแล้วก็หนีผิดทิศทางนะครับเดี๋ยวเวลา เวลาที่เราสวมท่อกลับเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้ตำแหน่งเดิมหรือตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ให้มันล็อก ให้มันล็อกเอาไว้แล้วเราก็ เชื่อม ให้ได้ให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมผมได้ทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ไส้ข้างในที่ผมตัด นะครับ แล้วเดี๋ยวก็เราจะทำการ ประกอบเข้าไปแล้วก็จะลองสตาร์ทรถฟังเสียงดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ท่านผู้ชมครับผมได้ทำการประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับไขแน่นหมดทุกตัว นะครับแต่มีแค่น็อตหูกลางเนี่ยเราจะใช้เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับมันก็มีแค่น็อตปลายแล้วก็น็อตคอท่อ ทีนี้ผมจะมาสตาร์ทให้ฟังนะครับว่าเสียงท่อที่ทำใหม่เนี่ยเป็นยังไง นะครับ ท่านผู้ชมครับผมได้ทำการทดสอบเสียงในตอนในในส่วนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เสียงอะไม่ต่างจากเดิมมากนักนะครับ แล้วก็ เป็นที่พอใจของลูกค้านะครับน้องที่มาให้ทำเนี่ยเขา โอเคกับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือท่อท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนปลายเป็นท่อซิ่งท่อลั่นนะครับ โดยที่คอตัวนี้ผมไม่ได้เปลี่ยน นะครับเอาเป็นคอคอเดิมของของตัวนี้จริงๆแล้วคอคอตัวนี้เป็นของท่อลั่นนะครับ เป็นของเนี่ยเป็นของท่อใบนี้นะครับท่อซิ่งใบนี้ นะครับ อันนี้เป็นคอคอของของมัน เดี๋ยวผมจะถอดแค่ปลายแล้วเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับเปรียบเปรียบเทียบกัน ลองมาดูเลยครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับท่อท่อซิ่งใบนี้นะครับ นี่คือ ท่อซิ่งของมันของเดิมมา อันนี้คือคอของมันนี่ก็คือตรงตรงตามเดิมนะครับ อ่า นี้เราลองมาฟังเสียงกันว่า เป็นอย่างไร นะครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือเสียงของท่อลั่นลั่นสมชื่อนะครับ งานนี้ก็จัดกันไปเต็มคาราเบลไปเลย อันนี้ก็คือ เออเป็น อาจจะเป็นไอเดียอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีท่อลั่น แต่ในบางขณะก็อยากจะได้ท่อท่อเงียบหรือท่อเดิมหรือบางครั้งเนี่ยเราจะต้องไปต่อพรบภาษีเราก็สามารถเปลี่ยนเฉพาะช่วงปลาย คอเหมือนเดิม นะครับและอีกอย่างหนึ่งครับ เรา แค่เราประหยัดงบประมาณได้นะครับก็คือคุณไม่ต้องไปซื้อคอใหม่ คุณซื้อมาแค่ตัวตัวท่อตัวนี้นะครับตัวตัวท่อของของปลาเอของของคอตัวเนี้ย มันโตสามสิบห้ามิลอันนี้ที่ที่ตามตามที่ผมทำคลิปนี่นะครับคือโตสามสิบห้ามิล แล้วก็เราก็ไปซื้อท่อตัวเนี้ย ท่อตัวเนี้ยมันเป็นท่อนิ้วครึ่งท่อสแตนเลสนิ้วครึ่ง ต้องหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับมันถึงจะมาสวมกันได้พอดี เพราะถ้าบางกว่านั้น คุณจะต้องทำให้ช่วงปลายเนี่ย มันมันหุบลงมานะครับ ก็ต้อง มีเครื่องมือทำให้ช่วงปลายเนี่ยหุบ มันถึงจะสวมได้เพราะถ้าบางกว่า หนึ่งจุดห้า เป็นหนึ่งมิลหรือ หนึ่งจุดสอง มิลน่ะมันจะหลวมไม่สามารถที่จะใส่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องหาความโตของท่อตัวนี้ หนึ่งนิ้วครึ่งท่อสแตนเลสนิ้วครึ่งนะครับหนา หนึ่งจุดห้า มิล แล้วจะมาสวมกับคอตัวนี้ได้พอดี นะครับ คุณก็แค่ลงทุนแค่ตรงนี้ก็คือ ซื้อแค่ท่อสแตนเลสเล็กๆมา เอ่อตามไซส์ที่ผมบอกเนี่ย ก็สามารถที่จะสวมอันนี้ ได้นะครับ ก็ จะใช้งบประมาณน้อยลง โดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อคอมาเปลี่ยนเข้าออก นี่เปลี่ยนเฉพาะแค่ปลายอย่างเดียวทุกอย่างก็จบ นะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการเปลี่ยนปลายท่อนะครับของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส ตัวนี้ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ รถในตำนานที่ทุกคนตามหากันอยู่นะครับตอนนี้ ผมก็ขอ ฝากแชร์ความรู้และประสบการณ์ดีๆนะครับหากคลิปนี้ มีสิ่งใดที่ผมกระทำผิดพลาดหรือพูดผิดพลาดไปนี่ก็ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเอ่อ ประโยชน์และความรู้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์ประสบการณ์และความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ สวัสดีครับ